สวัสดีทุกคนกันด้วยท่านผู้ชมครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวทางหน้าของตัวสกายเลอร์ที่แบบว่าโดน โดนปรับมาใหม่นั่นเองนะฮะอ่าไอหนุ่มคนนี้มันจะมาชาร์จผมมาเฮ้ย นี่สกายเลอร์โดนปรับมาใหม่สามารถปาพลังคลื่นได้สองทีแล้วก็ทางด้านของไนลี่ก็ปรับมาใหม่เหมือนกันก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของสกายเลอร์วาง ice wall แล้วมันจะเลือดเด้งใช่ไหมทีนี้ไนลี่ปรับใหม่ก็คือวาง ice wall แล้วเลือดเด้งแทนแต่ว่าจะเปลือง slot skill มาถึงสองสล็อตกันเลยทีเดียวก็ไม่เป็นไรผมมองว่าก็ยังถือว่าดีนะครับผม วันนี้ก็ได้แบบหยิบมา combo กันเพราะว่ามันปาได้ถึงสองทีเลยท่านผู้ชม
ไปที่คลังแสง
แล้วทีเนี้ยผมเอาความมา combo คู่กับใจอ่าปกติเนี่ยใจเขาจะเล่นคู่กับพนักของทัศยะใช่ป่ะพุ่งสามครั้งก็แบบรีกระสุนสามทีใช่ป่ะทีเนี้ยเราปาสกายเลอร์สองทีกระสุนก็เด้งสองทีอ่าดี ก็แบบ feel เหมือนพุ่งครับผมแต่ว่าสามารถยิงได้ต่อเนื่องมากกว่านะในจังหวะที่แบบกดดันศัตรูด้วยการแบบยิงเจาะ ice wall นั่นเองนะผมมันลองเล่น เอ็ม ศูนย์น่าจะดีอยู่นะ อืมตอนนี้ทีมผมแบบสามัคคีกันสุดๆนะผมเบอร์สองอยู่นี่เบอร์สี่อยู่นี่เบอร์สามอยู่นี่นะครับแหม สามัคคีกันจริงๆเลยทีมผมเนี่ย <laughs> ทีมที่ไม่ใช่ทีมนะครับเอาล่ะมาวันนี้ทุกคนก็มารอชมกันดีกว่าว่าการที่เราจะเล่นหน้าของสกายเลอร์เอามา combo คู่กับใจแล้วก็มา combo คู่กับไนลี่เนี่ยมันจะดีมากแค่ไหนก็ลองมารับชมกันดูดีกว่าท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับมา วิมีคนอยู่ตรงหัวรถฝั่งขวานะคนดู เฮ้ยมันไม่รู้ว่าผมรู้นะครับผมมันพยายามจะวิ่งมาแบบรอยิงผมไงแต่ว่าไอเราก็รู้ไงอ้าวมันไม่รู้นี่หว่า เฮ้ยพี่อยู่ฝั่งนี้น้องอ้าวอ้าวต่อยอะไร <laughs> พี่อยู่ฝั่งนี้โว้ย
Double kill.
เบอร์สี่ตายแทนนะครับผมแต่ว่าเบอร์สามยังไม่ตายนะครับ
ที่นี่มีสลิง
ทำไมตู้มันไม่โหลดวะ เฮ้ย ขอแล้วมีคนเพื่อนเอ้ย อ่ะ ในบ้านมันมีคนเห็นป่ะเนี่ยสกายเลอร์วางปุ๊บมันจะมีแบบวงแบบขึ้นรอบๆก็คือเหมือนบอกว่าตรงนี้กำลังฮิวอยู่นะจ๊ะ ใครอยากได้ฮิวต้องรีบเข้ามาในวงเด้ออะไรประมาณนี้นะครับผมเอ้ยนี่ไง ได้ เอ็ม หกสิบมาแล้ว โอเคเป็นเลเวลสามเลยแล้วกันนะฮะ อ่าตอนนี้ผมใช้เป็นข้างหน้าเป็น เอ็ม หกสิบ ตัวลั่นสองนะผมเป็นตัว skin อ่า skin เสือขาวคนดูแต่ว่าผมย้อมสีไง
ไปที่คลังแสง
ย้อมแมวเป็นอ่า เอ็ม หกสิบ ทองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งมาดูตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้อ่ายิงเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราปล่อยโดรนมาใส่มัน นู่นไงอยู่นู่น อ่าเขาดูเราดู กระสุนรถจะบ้าปาสกายเลอร์กระสุนเด้งมาเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ยิงต่อ นี่เฮ้ยอืม
Triple kill.
อือหื อได้มาหนึ่งคิวเลยเมื่อกี้กับเพื่อนคนละหนึ่งคิวหรือเปล่าเนี่ย แหมเป็นไงทุกคนว่าดีป่ะคือแบบนั่งยิงไปเลย เอ็ม ศูนย์นะเจาะ ice wall ไปแล้วก็สามารถกดอ่าปาสกายเลอร์เพื่อเติมกระสุนได้อีกแหมเป็นปืนที่เจาะ ice wall ดีอยู่แล้วนะผมยิ่งแบบปาสกายเลอร์กดดันศัตรูก็ยิ่งดีครับไม่ใช่ บอกเลย combo นี้คนดูลองคิดดูดิเพื่อนในทีมใช้อ่าสกายเลอร์สองคนแล้วก็ เอ็ม ศูนย์ สองคนน่ะ บอกเลยเจาะ ice wall ทีมีร้องอะศัตรูอะ เรียบร้อย นี่ คว้าจะคิวเลย ผมขอยิงเช็คคนบริเวณวงฟ้าก่อนแล้วกัน ในวงฟ้ามีอยู่สองตัวนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเกิดใหม่ไหม เพื่อนโดนยิงจากข้างหลังด้วย เดี๋ยวกลับมาเคลียร์ก่อน ต้องกลับมาเคลียร์ให้เพื่อน ในจังหวะชาร์จก็ใช้ได้นะคนดูแบบจังหวะปาแบบไอ้วอลชาร์จชาร์จแบบใกล้ๆอะไรประมาณนี้ เฮ้ย นี่ไม่ต้องไม่ต้องเติมกระสุนแล้วก็ยิงต่อได้เลยนะครับผม ถ้ามันดาวก็กระสุนแล้วก็เด้งใหม่เป็นเด้งแบบเด้งสามจังหวะเลยนะเออโคตรดีนะครับ เอามา combo คู่กันนะใจสกายเลอร์โจต้านะครับผมไม่ใช่ใจสกายเลอร์ไนลิเออโจต้าไหนล่ะโจต้ามาเด้งเลือดนะครับวิ มีตัวจะวิ่งผ่านเต็นท์ขาว จับปืนออกมารอเลยช็อตนี้ เรียบร้อย ฝันดีครับผมเราจะให้เครดิตให้ของลูน่ากันไม่ได้นะลูน่าช่วยลั่นเร็วนะครับผม ทำให้ปืนเราเนี่ยลั่นเร็วจัดๆเมื่อกี้มีคนอยู่ในวงสองตัวถือว่ามันเหมือนจะหายไปแล้วนะ เด้งเลือดเด้งเลือดแล้วก็หมด แต่ก็ดีนะผมว่านะครับ ดีมากๆเลยทางด้านของไดรีปรับมาใหม่เนี่ยดีกว่าแบบว่าเราต้องแบบต่อยไอ้วอลหรือว่าต้องให้ศัตรูยิงหรือว่าเรายิงไอ้วอลตัวเองอะไรเงี้ยมันเสียเวลานะเสียจังหวะอันนี้คือแบบตั้งปุ๊บเด้งเลยนะผมแต่ว่าดังเด้งแบบเด้งเป็นแบบในระยะของมันที่ควรจะเด้งอ่ะ ผมมองว่าก็ดี โอเคศัตรูไปที่ตู้ข้างหลังเรา ผมจะลองชวนเพื่อนไปข้างหลังนี้เพื่อนจะไปไหม ไปเพื่อนมันอยู่ข้างหลังเพื่อนนี่ตัวนี้
ไปตรงนั้น
ไปตัวนั้นเพื่อนมาตามมา
ตามมา
เออตามมาถึงตอนแรกจะไม่สามัคคีกันแต่ตอนท้ายมันก็ยังสามัคคีกันเหรอวะทีมผมเนี่ยมา ถือว่าดีถือว่าดี ศัตรูเหมือนจะวิ่งหนีนะครับ เหมือนจะวิ่งลงน้ำข้ามไปฝั่งนู้นนะอ่ามีการหวั่นไม่เป็นไรเราไปเล่นตรงข้างล่างนอกวงได้เพราะว่าตรงนี้
ไปตรงนั้น
เรารอดีดไปซิปเวย์ได้ครับท่านผู้ชม อันนั้นท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก่อนรับชมเกมกันต่อก็ฝากอ่าเพจซื้อขายดีช่องทาง ซี ยู Facebook Fanpage กันเอาไว้ด้วยนะครับผมฝากเข้าไปติดตามอุดหนุนกันได้นะจ๊ะเฮ้ยขึ้นบนเหรอ อุ้ยอ๋อไปนู่นเลย เฮ้ยไม่ได้ขึ้นบนแต่มันขึ้นนู่นนะครับผมขึ้นโลโบเลย เอาใหม่ละกันทุกคนฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง ซี ยู Facebook Fanpage กันเอาไว้ด้วยนะผมฝากเข้าไปติดตามอุดหนุนกันด้วยนะ อืมมันไม่ตายว่ะ นี่สำหรับใครที่หา ไอ ดี ใหม่ๆสวยๆหรือว่าจะได้ละ ไอ ดี ราคาแบบไม่แพงมากก็สามารถเข้าไปตามมาได้ผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างเอาไว้ให้ใต้ตัว description นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่นอนนะขอดูดูจากสายตาผมอาจจะแบบพูดผิดพูดถูกบางคำก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยเลยนะครับ อืมโลโบอยู่ในวงอยู่นะ ผมต้องดีดตามมันไป อ้าวแล้วเพื่อนผมตาย ผมต้องอุ้ย เฮ้ยมีคน อุ้ย โอ้โห เม็ดเดียว มันให้ผมเม็ดเดียว โอ้โห ยิงหัว วี เอส เค เก้าสี่ ช็อตนี้แล้วเพื่อนเรามีตังค์หนึ่งร้อยนะผม อีกคนนึงมีตังค์สองพัน หวังว่าจัดเทล จัดเทลเหรอ อ่านว่าอะไรวะ อ่านยังไงเนี่ย ทอทงวอแหวนเดี๋ยวคนดู <laughs> โอเค ฝากชุดหน่อยละกันนะเพื่อน เฮ้ย ชุบได้ เฮ้ย เพื่อนชุบได้ เพื่อนชุบได้ นี่ thank you เลย ไม่ตุยนะครับผม เราได้เกิดใหม่ เมื่อกี้กำลังจะยิงไอ้ตัวนั้นน่ะ แล้วแบบกำลังจะไปชุบเพื่อนไง ศัตรูวิ่งมาพอดีก็เลยแบบไม่ได้ชุบ สรุปเพื่อนชุบเพื่อนแล้วเพื่อนก็ชุบเราต่อ ขอบคุณมากครับ แต่ว่าศัตรูตัวนั้นมันดีดออกนอกวงไปนะ ไม่รู้มันคิดผิดคิดถูกนะครับ แต่ว่าเพื่อนมันมายิงผมพอดีอะยิงเต็มกระบาลเลย ร่วงเลย อ่านี่ไง นี่แหละ ที่มันฆ่าเรา ไปขึ้นมา อืม เอาคืน <laughs> พี่เอาคืน แค่นั้นแหละ พี่บอกเลย เกิดใหม่ไหม
Rampage.
อ่า วางไอ้สวอก่อน เป็นยังไงล่ะ เอาเอลสุดพี่คืนมาเลย โอ้โห นี่มันปล้นกันจะชัดนี่ว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตาย จะตาย แป๊บนึงครับผม ขอเติมเลือดก่อนเขาดูครับ เดี๋ยวผมจะดีดไปที่ข้างบน
ที่นี่มีสลิง
ยอดตัวนี้นะ แป๊บนึง ขอเล็งแสงก่อน เล็งแสงแล้วคืน ไปเลยไป น่าจะตรงเป๊ะอยู่ หวังว่าจะตรงนะ เฮ้ย ตรงตรง โอเค เข้ามาข้างในก่อน
ขอไอซ์วอลหน่อยด้วย
เพื่อนโดนครับผม เพื่อนน่าจะ โอ้ เพื่อนโดนขอบหมอกยิง นี่ไง ไอตัวยิงเพื่อนเรา อ่า
Killing spree.
ใส่เกาะเหรอ ยิงเพื่อนเราเหรอ ต้องโดนนะ ผมมีตังค์หกร้อยผมสามารถชุบเพื่อนได้แล้วนะ หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวต้องลงไปชุบเพื่อนก่อน เฮ้ย นี่ไง อยู่ตรงนั้น อุ้ย เติมกระสุน นี่ เติมกระสุนทางลัดเขาดู เฮ้ย แป๊บนึงนะ
Killing spree.
ผมต้องเติมเลือดก่อน โอเค อ้าว ตัวนี้มันตายเหรอ โอเค งั้นปาออกเลย ไอ้บ้าเอ้ย ตัวนี้ก็ชุบกันได้ดิกันนะ โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวลงไปช่วยเพื่อนเอง มาแล้วเพื่อน ฮึบ โอเค คนที่เขาชุบผมนะผม ผมจะชุบเพื่อนเขา นี่ มันเป็นหน้าที่ เกิดมาชุบ แฟบ เรียบร้อย เป็นไงคอนโด จังหวะปลาสกายเลอร์ยิงต่อนะครับผม
ขอของหน่อย
บอกเลยว่าดีมาก <laughs> เดี๋ยวผมจะมาดักตัวขอบวงก่อน
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ยมันดีดเข้ามา เออ จะรอดยังไงล่ะดีดมาอย่างเงี้ย ว่าแต่มันเหยียบข้างบนได้ยังไงวะเมื่อกี้เขาดู ศัตรูเหยียบข้างบนได้เฉยเลยนะเออ งงเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะไปลงเอาศพเดิมหรือเปล่าผมยิงศพเพื่อนเขาตายตรงสะพาน เมื่อกี้มีคนดีดมาฝั่งนี้อ๋อนี่ไง ข้างหน้าเราเลย บักตะโขบยิงเรียบร้อย เพราะฉะนั้นยิงเพื่อนผมอีก ไหนแสดงตัวสิใครยิงเพื่อนเรา อ๋อข้างบนฝั่งนู้นนะครับผมเพื่อนเพื่อนหลังเข้า มาเติมกระสุนนั่งยิงต่อ เรียบร้อยโดนเพื่อนเราไปดีโอ้คอมโบนี้อย่างเกรียนว่ะ เราไม่ใช่ดูกันนะครับผมบอกเลยว่าดีมาก เจาะไอ้วอลอยู่ดีเลยแบบปาสกายเลอร์ไปแล้วก็เจาะต่อแล้วยิงต่ออะไรเงี้ย ดีจัดดีจัดเว้ยศัตรูอยู่ฝั่งนู้น ตกใจนี่ก็อยู่ใกล้ๆผม อ่า ไม่แน่ใจว่าตรงเลขเจ็ดตัวนั้นเฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
โอ้มีคนโอเค นี่ อันนี้คือแบบว่าคิดถึงสกายเลอร์เมื่อสมัยสกายเลอร์รุ่งเรืองในยุคแรกเลยนะบอกว่าดู
ช่วยด้วย
งานเข้าแล้วเพื่อนเอ้ย ก็จะไปยิงอ้อมมันตรงฝั่งนั้นนะแต่ว่าโดนตัวนี้ขัดขาไว้ก่อน มีคนวาร์ปเข้ามานะครับ ผมจะดักร้อยตัวข้างนอกหมอกก่อนแล้วกันนะ มันมาสะกิดผมไง
ช่วยด้วย
อีกคนนึงดาวไหนวะว่าดาวไกลอยู่
ขอบคุณนะ
ไหนมาไหมเนี่ย วงก็บีบช้าเหลือเกินเร็วๆหน่อยวง โอ้โหไม่ทันใจเลย ระวังนะเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
มันมีคนนะเพื่อนตรงนั้นน่ะ เอาเพื่อนยิงได้แล้วโอ้โหก็ไม่บอกกันโอ้ยยังไง
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ
ช่วยด้วย
อ้าวจบเกม เนี่ย เจอคอมโบก็ไป ไม่ต้องเดินไอ้บอยอย่างเงี้ยเขาดู <laughs> ไปใช้ดู